รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีความรักทุกวัย ใครที่ไม่มีความรักห้ามดูนะครับ
เฮ้ยแกดูนี่ดิ มีโครงการปลูกป่าดีๆเว้ยที่บ้านห้วยสะพานสามัคคี
ไหนอะแก
นี่ไงแกน่าไปมากเลย
อุ้ยน่าสนใจมากเลย
ใช่ใช่ใช่เราไปกันไหมแก
เฮ้ยมันรายละเอียดมันว่าบอกว่ายังไงอะ
นี่ไงมันอยู่ที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีใกล้ๆนี่เองแก
อุ้ยมันได้รับรางวัลด้วย
ใช่ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวด้วยนะแก
เราอยากไปจังเลยอยากไปปลูกป่าเราไปชวนชวนเพื่อนกันไหมแก
ดีเลยแก
อุ้ยแล้วเขาจะไปกับเราไหมอะ
เอ๊ะไม่รู้สิฉันว่าเขาน่าจะสนใจแหละดูสิรูปสวยมากเลย
ใช่ กิจกรรมดีๆแบบนี้สมควรบอกเพื่อนให้รู้กันเยอะๆเราไปชวนเพื่อนกันดีไหม
ใช่เราต้อง ฉันว่าดีนะแกมันเป็นโครงการที่ดีมากเลย
เออเพื่อนน่าจะสนใจแหละเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นกิจกรรมดีๆถ้าเราไปชวนเพื่อนเพื่อนก็คงให้การสนับสนุนเหมือนเรานะ
ใช่เดี๋ยวนี้ป่าของเราลดหายลงไปมากแล้วดังนั้นเราต้องไปชวนเพื่อนกันเถอะ
ชวนใครดีอ่ะ
แกนั่นไงไปชวนสองคนนั้นนะแก
เออนั่นไงนั่นไงไปชวนเขากันเถอะไป
ไปไปไป
ไปไป
นี่เธอ เรามีกิจกรรมดีๆอะไรมาเสนอแหละไปด้วยกันไหม
แก เออไปสิน่าสนใจมากเลย
มีกิจกรรมปลูกป่าที่จังหวัดกาญจนบุรีนะแกอำเภออะไรนะ
อำเภอพนมทวนหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ดีมากเลยได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวด้วยนะแกน่าสนใจมากเลยไปด้วยกันนะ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 ไปไหมแก
ใช่ได้รางวัลด้วย น่าสนใจนะ
ไปด้วยกันนะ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 
ถึงมันจะไม่ได้แชมป์แต่ว่าเราก็ไปหาประสบการณ์เอา
แกมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะแกนานๆเราจะหาโอกาสไปกันได้นะแกไปด้วยกันนะ
ใช่ไหมน่าสนใจนะ โอ๊ยรำคาญอะไรกันนักหนาเนี่ย
นะไปกันเถอะนะกิจกรรมดีมากจริงๆนะแกไปเถอะ
โอ๊ย อะไรนักหนาเนี่ยถ้าสนใจไปก็ไปแล้วปลูกปงปลูกป่าอะไรมันร้อนฉันไม่อยากไป
ใช่ไม่อยากไปหรอก
ผิวเสียทำไง ไปไปเล่นเน็ต
หมดเวลาทำงานเลย
ในร้านเน็ตแอร์เย็นๆดีกว่าอีกไม่ต้องมาชวนนะ
ไม่ไปแล้ว โอ๊ยช่างมันเถอะ ต้องไปสนใจเขาหรอกเขาไม่สนใจแล้วก็ไปชวนคนอื่นก็ได้ไปช่างมันเถอะไป
จริงนะแก
ไม่เป็นไรไปเถอะ
งั้นไปเชิญสองคนนั้นกันดีกว่า
เออไปไป
วันนี้กี่ชั่วโมงดีอ่ะ
สักสามชั่วโมงดีไหม
โอเค
สวัสดีค่ะ กี่ชั่วโมงดีคะ
สามชั่วโมงค่ะ
สามชั่วโมงค่ะเชิญเครื่องนี้เลยค่ะ
ดีแล้วกัน
ปุ๊ก เช็คเรตติ้งเช็คก่อนว่าใครมันโพสอะไรไหม
ใช่แล้วเธอดูบ้างว่าใครมาไลค์รูปถ่ายแล้วบ้าง
เยอะจริงๆอุ้ย เธอช่วงนี้มีอะไรเมาเมาไหมฉันอยากรู้เป็นพิเศษเดี๋ยวดูก่อนนะ
จะปลอหล่อมากเลยเธอ
โอ๊ยมองไม่เห็นอ่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ใช่
นี่เรามีการบ้านอะไรไม่มีใช่ไหมฉันไม่อยากคิดเรื่องการบ้านแล้วฉันจะแบบท่องโลกอินเทอร์เน็ตเล่นกงเล่นเกมอะไรอย่างงี้ลืมทุกอย่าง
ตามสบายเลยเธอ
โอ้ยไม่มีอะไรเลย
ใช่
อุ๊ยเมา มาดามมด เฮ้ยแก
อะไรหรอ
คนนั้นมันเป็นแฟนกันเหรอทำไมมันไปเที่ยวกันบ่อยจังเลยอ่ะ
เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้เธอ
เดี๋ยวฉันขออ่านคอมเมนต์นิดนึงเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นิดนึงแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยแก
อะไรแก
นี่มึงมาดูนี่นี่นี่ ใช่ไหมแกรูปนี้ฉันว่าใช่ชัวร์ขนาดนี้แล้ว
แฟนกันชัวร์ฟันธงเลยเนี่ย
เอ้ย ดูรูปต่อไปเดี๋ยวดูคอมเมนต์มั่งมีอะไรมั่ง
อืมดูเลยดูเลยแน่อยากรู้เหมือนกันเนี่ย
เออเออ ใช่แน่ไปกลับไปเมา
ใช่ใช่
โอ๊ย
ได้
แล้วใช่ไหมคะ
โอ๊ย วันนี้รีบทำงานดีกว่าตอนเย็นจะได้ไปช้อปปิ้ง ทำงานด้วยสิ
ได้เลยจ้า
ตอนเย็นว่างไหมอ่ะ
ว่างทำไมหรอ
ดีเลยไปเที่ยวกันรีบทำงานโอ้
ได้รีบทำงานโอเคจ้า
ที่ไหนดีอ่ะ
ไม่รู้ดิแกทำงานเรื่องอะไรบ้านห้วยสะพานหรือเปล่า
ใช่
เออ
รีบทำเลยอย่างงาน
รีบทำรีบทำ
โอ้จะได้รีบๆเสร็จอ่ะเมื่อกี้
ตีมาตอน
เฮ้ย ใครมาทำอะไรให้ฉันเนี่ย
อ้าวมีอะไรหรอ
งาน
ทำไมหรองานทำไม
มีคนมาเอาทำให้อ่ะ
อ้าว
ฉันไม่ได้ทำแต่มันเสร็จแล้ว
ใครมาทำงาน เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงใครมาทำงานให้เธอเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่มันเสร็จแล้วเนี่ยฉันไม่ได้ทำนะ ใครอ่ะ
สงสัยมีคนหวังดีหรือเปล่า
แล้วจะมาทำให้ทำไมอ่ะ
ก็ดีสิงานแกเสร็จน่ะเราจะได้ไปช้อปปิ้งกันเร็วกว่าเดิมไงล่ะ
แล้วแกเสร็จยังดีเลยว่าเสร็จแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกสามบรรทัดเนี่ยเสร็จแล้ว
เต็มที่วันนี้ ใครก็ช่างฉันถือว่าโชคดีว่างแล้วงานเสร็จไม่ต้องทำแล้ว
โอเคเดี๋ยวรอฉันแป๊บหนึ่งนะอีกสามบรรทัดสุดท้าย
เร็วเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอเคไปเก็บเก็บเก็บโอ้ไม่ต้องชักช้าไม่ต้องอะไรแล้วเก็บเลยไป
เฮ้ยเดี๋ยวปิดสิ ฝากด้วย
อุ้ย
ไปไป เดี๋ยวไปกดไลค์ในหลวงให้เราด้วยนะ
นี่นาริสลาทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อเรากำลังเช็คยอดอยู่น่ะ
อ้าวแล้วครบหรือยัง
ตอนนี้เหลืออีกสองที่นะแก
อ๋อแล้วเราจะไปชวนใครอ่ะ
ฉันว่าฉันจะไปชวนสองคนนั้นแหละแก
เฮ้ยไม่เอาอ่ะสองคนนั้นอีกแล้วเหรอเราไม่เอานะเดี๋ยวเขาวินใส่เราเรากลัว
ทำไมล่ะฉันว่าเขาไม่เป็นอย่างนั้นแล้วแหละแกเราลองไปคุยกับเขาดูดิ
ไม่อ่ะยังไม่เข็ดอีกเหรอครั้งที่แล้วอ่ะไม่เข็ดอีกเหรอที่มันวีนใส่อ่ะแค่นี้ฉันก็วีนเหมือนกันนะเดี๋ยว
บางที วันนั้นเขาอาจจะอารมณ์ไม่ดีก็ได้
ไม่อ่ะเธอไปกันเองเธอไปคนเดียวนะไปกันเองไปเถอะเราไม่ไป
งั้นฉันไปคนเดียวก็ได้
เออไปไปวะ
นี่แกเราเหลืออีกสองที่สนใจไปกับพวกเราไหม
สนใจมาก
ไปเปล่า
เพื่อนไปกันหมดแล้วนะเนี่ย
ใช่เหลือพวกแกสองคนเองนะเห็นไหมเหลือแค่ชื่อพวกแกสองคนเองไปด้วยกันเถอะนะนะนะไปเถอะไปเถอะ
ไปไหมไปไหม
โอ๊ยเบื่อกี่รอบแล้วเนี่ย
เออฉันก็รำคาญเหมือนกันแล้วเนี่ย แกไปกับพวกเราเถอะ นี่แกไม่สนใจพวกเราจริงๆเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยทำไมต้องทำรุนแรงขนาดนี้
กี่รอบแล้วเนี่ย กี่ครั้งแล้วมากี่รอบกี่รอบฉันไม่อยากไปทำไมหรอ
โอ๊ยนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคุณคันธรส เธอมาทำอย่างนี้กับนริศราได้ยังไงเขาอุตส่าห์ตั้งใจมาชวนเธอ
เอาก็ฉันบอกแหละค่ะแล้วไม่ไปเซาซีทำไมล่ะช่วยไม่ได้
เธอรู้หรือเปล่างานของเธอที่ค้างอยู่ทุกวันนี้นริศราเขาเป็นคนทำให้เธอจนเสร็จแล้วก็ให้เธอสามารถไปส่งอาจารย์ได้ เธอไม่นึกถึงบุญคุณที่เขาทำให้เธอบ้างเหรอ นี่ก็นั่งอยู่ทำไมลุกขึ้นมาสิเขาทำขนาดนี้แล้ว
ไปเถอะแกไม่ต้องคิดมากหรอกจะสนใจทำไมเล่าไป
ไม่สนใจหรอก ไป แล้ว
เธอจะคิดมากทำไมแก ไม่เห็นมีอะไรเลย
ฮัลโหลนี่ใครอ่ะ
นี่เราเองนริศรานะ
เธอเอาเบอร์เรามาจากไหนอ่ะ
เรื่องนั้นไม่จำเป็นหรอก มันไม่สำคัญ เราแค่อยากจะถามเธอเป็นครั้งสุดท้าย ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกัน ถ้าเธอยังเห็นเราเป็นเพื่อนอยู่นะ เรื่องที่ผ่านมาช่างมันเถอะ ไม่ต้องไปคิดมาก เราไม่คิดอะไรหรอก
เธอไม่โกรธเราจริงๆเหรอ
อืม พรุ่งนี้ถ้าจะไปกับเรา เจอกันเจ็ดโมงตรงนะ ที่เดิมที่เดิม บ๊ายบาย ปณิธา มา พนิดา วิชยารัตน์วันทิยา มา จิรารัตน์ มา
เย้ครบหรือยัง
ยังเลย
โอ๊ย
ต้องรอแล้ว
โอ๊ยมันไม่ไปหรอกพี่
ไป ด้วยสิ
ไปด้วย
ไปด้วยเหรอ
อ๋อนี่แต่งตัวอย่างนี้จะไปเปิดท้ายขายของเราจะไปค่ายกันเนี่ย
ไปค่าย
โอ้โหไปด้วย
เต็ม
ไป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 
งั้นรถกับสาสีวันไปกับเรานะ
โอเค
ไป
เย้
อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าใครมองรอบตัวหรือไม่มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลงฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลาง ความรู้สึกดีๆ ฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้ เมื่อฉันได้พบเธอก็มองไปได้ไกลถึงจุดหมาย ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็ พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ